สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม BOBA Simulator นั่นเอง เกมน้องแมวขายชาไข่มุก ตอนนี้เราได้รถหนึ่งคัน รถคันสีแดง แรงมาก เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกับการค้าขายในวันนี้นะ อ่า มาดู Boba Truck ของเรานั้น มีพื้นที่เก็บของจำกัด แล้วก็ความชอบของลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยอะนะ ไปกันขอแสดงความยินดีกับการซื้อรถบรรทุก เป้าหมายรวบรวม สองหมื่น อีกแล้วเหรอ ราคาทำไมมัน สองหมื่น อีกแล้วนะ แล้วรอบนี้ก็คือ จะมีซื้อ ซื้อของวัตถุดิบ ยิบย่อยอีกนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราไม่ต้องซื้อเราซื้อแค่ว่าเราจะขายกี่แก้ว แต่รอบนี้คือเราต้องคำนวณวัตถุดิบของเราด้วยนะทุกคนโอ้โห มี มี limit ในการเก็บของด้วย Boba Truck จอดอยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ต ช่วยคุณได้ราคาที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณขายได้ล็อตใหญ่ แต่ดูด้วยนะว่าที่เก็บของของคุณ จะเก็บได้มากหรือเปล่านะ โอ้ ไปกัน เอ่อ เราลองสูตรเดิมดีไหมนะ เอ่อ น้ำตาลเหรอ ชานมประมาณนี้ละกันเอ่อ ตอนนี้เรามี ยี่สิบ แก้ว อ่า ทำความเร็ว อัปเกรดไปก่อนเลย เออ มา ไปลองดูกันทุกคน ไป มาแล้ว สาขาใหม่ ยังไม่มี อุ้ย เราดูคอมเมนต์นะ ลูกค้าชอบแฮะ แต่ชอบไม่สุดได้รางวัลมา แต่ว่าเราก็ยังไม่สุดอยู่ดีนะ ชานมหมดแล้ว นี้เราต้องซื้อ อ่า ชานมเพิ่มมา ยี่สิบห้าบาท แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ชาไข่มุก แล้วก็ซื้อ ซื้อแก้วเพิ่มนะ เออ เดี๋ยวนะ ลองเพิ่มไอ้นี้ละกัน เอาเท่านี้ก่อนละกัน มา เก็บตังไปก่อน หมดเร็วมาก ชอบนะแต่ว่าก็ยัง ไม่ถูกใจเท่าไหร่ เออ โอ้ งั้น เอาเท่านี้ละกันแล้วก็เพิ่มสต็อก เพิ่มสต็อก ตังเหลืออยู่ห้าร้อย เอาอะไรดีเอาแก้วดีกว่า แก้วเพิ่มมา อัปเกรดอัปเกรดเอ่อลูกค้า แล้วก็ เพิ่ม ของท็อปปิ้ง แล้วก็ซื้อตู้เย็นมาเออ ตู้เย็นทำให้ของเรา ของเราไม่เสียนะ ไปกันทุกคน น้องเหมียว มาลูกค้า ใส่หางอยู่ สินค้าหมด หมดเร็วเกิน แล้วอย่างนี้อันนี้ ทีนี้มาเพิ่มซื้อชานมเพิ่มอีกนะ ร้อยไปเลย น้ำตาล หมดแล้ว เพิ่มอัปเกรดอ่าเป็น ลูกค้าแล้วก็ เร่งความเร็วไหมเอาอันนี้ดีกว่าเอาตังค์เพิ่ม ไปลองดูทุกคน เออนี่ไง น้องมาแล้ว น้ำตาลหมด ซื้อน้ำตาลอีกนะ น้ำตาล แล้วก็ เจ้าไข่มุก สามสิบอัน โห จะพอไหมนะแก้วยังพออยู่ ซื้อเป็น โอ้เก้าไม่พอแฮะแปดละกันนะ มา มา ลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอ้แปด แปดแก้วก็ไม่พออีก ได้ ได้รายได้มาห้าร้อยแล้วแฮะ กว่าจะได้สองหมื่น เอ่อต่อไปก็ เพิ่มสต็อก เก็บของ แล้วก็เพิ่มไอ้นี้ เอ่อ น้ำตาลน้ำตาลไม่พอนะ น้ำตาลแล้วก็ ชาแล้วก็ไข่มุก ไข่มุก โอเค มา เก้าสิบเอาสิบ สิบไปเลย แก้วที่สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบแก้ว ไข่มุกน้อยไปและก็หวานเกิน โอ้โห หวานเกินนะ ไข่มุกอีกเออโอเคเอาไป ไข่มุกเยอะก็ขึ้นราคาด้วยนะลูกค้า มา เอ่อขาดน้ำตาล เอ่อไข่มุกแล้วก็ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลทราย อ่าโอเค มา ค่ะอุ้ยหัวใจ มีบางคนให้หัวใจด้วยอุ้ยลูกค้ามาเต็มเลยว่ะ อู้แถวอย่างยาวยาวขึ้นโหยาวไม่ทัน ลูกค้า ไข่มุกยังน้อยไปอีกมึงจะบ้าหรือเปล่า บ้าไปแล้วเอาไข่มุกอีกเหรอ เออเดี๋ยวปั้นให้นะปั้นขี้มือให้แล้วกันมา ได้ละเอาไปเอาไข่มุกไป เออไข่มุกเพิ่มนะ แล้วก็ แก้ว เพิ่มโอเค แล้วก็เพิ่มความเร็วในการทำเพราะว่าคนเยอะ แล้วก็ขยายนะ มาลูกค้าโอ้หัวใจแล้ว มีบางคนชอบ หัวใจอยู่ยังมีอยู่ โอเคชอบลูกชอบชาของคุณแล้วก็แนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะเออเจ๋งเจ๋ง เราก็ต้องเพิ่มของอีกนะ ชานมหมด แล้วก็ มา โอ้ ต้องให้คนชอบถึง แปดจุดห้า ด้วยแฮะ เออ เดี๋ยวค่อยเพิ่มจำนวนแก้วแล้วกันนะ เอาหัวใจหาย โอ้โหคือ เออหัวใจมาละ ชอบอยู่ยังชอบอยู่นะ ยังชอบอยู่ ลองลดราคาสักนิด อันนี้หมดแล้วน้ำตาล เออแล้วก็ เพิ่ม เพิ่มแก้วแล้วกัน โอเค มา สามคนสี่คน ชอบมั่งไม่ชอบบ้างนะเนี่ย โอ้น้อง พบได้ได้ทันไหม ทันอยู่ยี่สิบแก้ว โอเค สิบสามแก้ว อ๋อ อันนี้ซื้อตามส่วนผสมได้เลยนี่เอง เข้าใจแล้ว มันก็ เอ่อ เพิ่มราคา แล้วก็ เอาจำนวนแก้ว สิบห้า ไปเลย แล้วก็อัปเกรดนะ เพิ่มโอกาสขายได้ราคาเพิ่มขึ้น มาขายของ นี่สูตรของเราคือชานมเยอะๆ น้ำตาล สองช้อนนะ แล้วก็เจ้าไข่มุกนี่แบบให้เต็มไปเลย นี่ โอ้ โหแถวโคตรยาว โอ้ยาวเกิน ใจเย็นนะ โอ้ไม่พอแฮะ ยี่สิบหกคิวเนี่ย ลูกค้าของคุณติดชาของคุณและบอกเพื่อนๆ ทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ my god ลูกค้ารู้จักเราเพิ่มขึ้นแล้วทุกคน แต่ว่าเรายังทำไม่ทันลูกค้าเลย เออ ลูกค้าเยอะเกิน มาก็เดี๋ยวนะ ความเร็วไม่ทันแฮะ เออ เพิ่มท็อปปิ้งนะ นี่ไงท็อปปิ้งของเรามาแล้ว เอา ช็อกโกแลตซอส ช็อกโกแลตชิพ แล้วก็ไอไอช็อกโกแลต กรอบๆ แล้วก็เอาซอส ซอสสตรอเบอรี่ แล้วก็ซอสเมลอน เออ แล้วก็ไปลุย อร่อย โอ้โคแถวโคตรยาว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็น โอ้ยี่สิบคิว โอ้โห สามสิบคิว ตาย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  โอ้โห ลูกค้าบอกว่าเราทำช้าไปนะ ทำช้าเกินไปนะ แล้วเราต้องเร่งความเร็วแล้วล่ะ อ๋อ งั้นต้อง อัปเกรดไอ้นี่ก่อน สต็อก จะได้มีพื้นที่นะ เออ เพิ่มเป็น สามสิบเอ็ดแก้ว เออ รสชาตินี้ดีแล้ว มา มา เก้า สิบคิว เก้าคิว สิบสองคิวแล้ว โอ้ ทันไหมน่ะ โอ้โห แถวยังยาว ไม่ทันนะ ไม่ทันนะ ไม่ทันทุกคน สามสิบ สามสิบแก้วก็ยังไม่พอนะ งั้นเพิ่มราคาสักหน่อยแล้วกันนะ เพิ่มราคาสักหน่อย แล้วก็มีน้ำเชื่อมรสเผือก น้ำเชื่อมรสเผือก มา อร่อย โอ้โห ขายหกเจ็ดแปดเก้าถ้วยสิบ แต่คนมาตั้งยี่สิบกว่า ขายทันไหมน่ะ ไม่ทันเว้ยทุกคน ไม่พอ โอ้ บอกเพื่อนๆนะแต่ว่าขายไม่ทัน ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ลดจำนวน ลดจำนวนแล้วก็ เพิ่มราคา เพิ่มราคา อัปเกรดเราต้องเร่งความเร็วต้องหาทางเร่งความเร็วนะ อ่ะเก็บตังค์กันก่อนทุกคน มา
A few moments later.
ไข่มุกน้อยไป โหเกินครึ่งแล้วนะไข่มุกน้อยไปอีกเหรอ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลนะ ปาดไข่มุกน้อยไปงั้นเพิ่มราคาละกัน อ่าไข่มุกเอาไปเลยแปด กินหวานไม่ดีนะ แต่ลูกค้าต้องการแล้วก็ขายไป ยังไม่ดีอีกแล้วเนี่ยลูกค้าน้อยลง รอดูคอมเมนต์นะว่าลูกค้าอะไรยังไง ยี่สิบแก้วเอง โอ้ ไข่มุกน้อยไปอีก มันจะเต็มแก้วจะล้นแก้วแล้วเนี่ย อ่ะเอาไปเลยอ่ะเออเอาไปเอาไป เออเอาไปเอาไป เอาไปเลยไปเอาไปเลย มา ขายห้าสิบแก้วนะ เออ มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะไข่มุกจะล้นแก้วอยู่แล้วนะ โอ้โหโอ้โห ทันไหม หมด ห้าสิบแก้วหมดไปแล้วครับ ชอบอยู่นะโอ้โหกินยังไงวะเนี่ย ดูดยังไงก็ไม่รู้ หกสิบ แล้วก็มาเพิ่มไข่มุกคริสตัลไปเลย ทีนี้เหลือ สองอันนี้แล้วนะที่จะต้องอัปเกรด มา ห้าสิบแก้วสี่สิบแก้วแล้ว ทีนี้เราจะ ยังไงสิ ยังไงสิ โอ้ หมดแล้วหกสิบแก้ว เออยังชอบอยู่ยังชอบอยู่ แต่มันอัดแน่นมากเลยอะ ยังดูลูกค้ามาเก็บ แล้วก็ หกสิบแก้ว โอ้โห ปึ๊ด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  อร่อยอร่อยคุณลูกค้า โอ้โห หมดเร็วเวอร์ เร็วเกินงั้นก็เพิ่ม เพิ่มไปแปดสิบเลย นี่แน่ เกรดสต็อกได้ มา โว้โว้โว้ ชงโคตรเร็ว ปื๊ด ไม่พอ ไม่พอนะ ไม่พอ
Two hours later.
ร้อยหกสิบห้าเค ยังเหลือ ยังขาดอยู่ มา หัวใจเต็มเลย ปืดปืดปืด โอ้โห ซื้อแล้วก็ยืนออกันกินอย่างเงี้ยนะ สองร้อยคิว หมดแล้ว เรียบร้อยแล้วทุกคนเราใช้เวลาสี่สิบวัน ในการเปิดสาขาที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตของเราวันนี้เราก็ได้ ได้ขยายสาขาใหม่แล้วนะ มา นี่ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วทุกคนอ่าก็เป็นยังไงกันบ้างก็ มาดูกันคลิปหน้านะว่าน้องแมวเราจะขยายสาขาเป็นแบบไหนกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนมาเชียร์น้องแมวกันตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย